ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บ้านหลังหนึ่งในรัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกา กำลังเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เมื่อเสียงกรีดร้องดังมาจากสนามหญ้าหลังบ้าน เสียงที่แฝงไปด้วยความตื่นตระหนกของเด็กน้อยวัย สิบแปด เดือน ชื่อว่าเจสสิก้า ทว่าสิ่งที่น่าสะพรึงยิ่งกว่า เธอได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย จากสนามหญ้าที่มีรั้วรอบขอบชิด เหลือไว้เพียงแค่ความเงียบงัน และความหวาดหวั่นในใจของผู้เป็นแม่ แต่ไม่นานความจริงอันน่าเหลือเชื่อก็ปรากฏ เมื่อพบร่างเล็กๆจมดิ่ง อยู่ในหลุมมืดมิดใต้พื้นดิน ในวินาทีนั้น ภารกิจที่เดิมพันด้วยลมหายใจ ความหวังและนาทีชีวิตที่สุดจะบีบคั้น กำลังเริ่มต้นขึ้น Operation fifty-eight Hour Rescue ห้าสิบแปด ชั่วโมง ปิดภารกิจกู้ชีวิต สวัสดีทุกคนครับ กลับมาพบกับผมโชแปง Talkengine สำหรับเหตุการณ์ในสัปดาห์นี้ที่จะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ก็เป็นเรื่องราวการหายตัวไปของหนูน้อยวัยเพียงแค่ สิบแปด เดือนคนหนึ่ง ซึ่งทางผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่าเธอหายตัวไปอยู่ที่ไหน หายตัวไปได้อย่างไร และสุดท้ายทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถตามตัวหนูน้อยคนนี้ กลับมาหาครอบครัวได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ครับ ซึ่งก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ใต้คลิปนี้คนละหนึ่งครั้ง และไปรับชมเนื้อหาในวันนี้ของเรากันเลยครับ ในวันนี้ทางผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ไปทำความรู้จักกับครอบครัวหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองมิดแลนด์ รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ประกอบไปด้วยนายลูอิส และรีบ้าภรรยาของเขา ทั้งสองคนนี้ในวัยเพียงแค่ สิบแปด ปี ก็ได้ให้กำเนิดลูกสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจสสิก้า ด้วยความที่สามีภรรยาคู่นี้อายุยังน้อยไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรกับการมีลูกเท่าไหร่นัก จึงไม่แปลกเลยครับที่พวกเขาจะประสบปัญหาด้านการเงิน ตัวลูอิสสามีเขาก็ทำงานรับจ้างทั่วไป ไม่ได้มีรายได้อะไรที่มากมายเท่าไหร่นัก ส่วนทางด้านตัวรีบ้าภรรยาเธอก็ทำหน้าที่เป็นแม่บ้าน คอยดูแลลูก ดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านเท่านั้น แถมในยุคสมัยนั้นที่ในสหรัฐอเมริกามีภาวะเศรษฐกิจถดถอย ก็ทำให้การหางานหารายได้ของลูอิสสามีที่น้อยอยู่แล้วก็ยิ่งลำบากขัดสนเข้าไปใหญ่ตัวรีบ้าจึงจำเป็นจะต้องเอาเจสสิก้าลูกสาวไปฝากเลี้ยงเอาไว้กับพี่สาวแท้ๆของเธอ เพื่อที่ตัวเธอจะได้ออกไปหางานทำช่วยแบ่งเบาภาระให้กับสามีได้บ้าง ซึ่งบ้านของพี่สาวที่เธอเอาเจสสิก้าไปฝากเลี้ยง ก็เป็นศูนย์เนอร์เซอรี่รับเลี้ยงเด็กเล็กอยู่แล้ว ทำให้การที่จะรับเจสสิก้าหลานสาวแท้ๆไปดูแลเพิ่มอีกคนก็ไม่ใช่เรื่องที่ลำบากอะไรเท่าไหร่นัก แถมวันไหนที่ตัวรีบ้าไม่มีงานทำเธอก็จะมาดูแลเจสสิก้าพร้อมกับเด็กๆคนอื่นๆที่พี่สาวรับเลี้ยงอยู่ด้วยจนกระทั่งต่อมาในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยแปดสิบเจ็ด ในเช้าวันนั้นที่บ้านรับเลี้ยงเด็กหลังนี้ก็ได้ปล่อยให้เด็กออกมาวิ่งเล่นที่สนามหญ้าที่มีการล้อมรั้วอย่างปลอดภัยเด็กๆในวันนั้นก็จะมีทั้งหมดห้าคนเป็นลูกของเพื่อนบ้านรวมถึงเจสสิก้าด้วยขณะที่รีบ้าผู้เป็นแม่กำลังนั่งเฝ้าดูเด็กๆวิ่งเล่นไปมาในสนามหญ้าจู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ในบ้านดังขึ้นเธอจึงรีบวิ่งเข้าไปรับโทรศัพท์ปล่อยให้เด็กวิ่งเล่นกันไปโดยที่ไม่ได้กังวลอะไรหลังจากที่พูดคุยโทรศัพท์ไปได้เพียงแค่ไม่กี่นาทีเธอก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของเด็กๆดังลอยมาจากสนามหญ้าเธอจึงรีบวางสายแล้ววิ่งกลับไปดูเด็กๆทันทีเมื่อกวาดสายตามองดูแล้วก็เห็นว่ามันไม่มีอะไรผิดปกติครับแต่เมื่อสังเกตดูอีกครั้งกลับพบว่าในตอนนี้มันมีเด็กเหลือเพียงแค่สี่คนเท่านั้นและเจสสิก้าลูกสาวของเธอก็หายตัวไปครับในวินาทีนั้นผู้เป็นแม่ก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกครับเพราะเธอรู้สึกว่ารั้วของสนามหญ้าที่นี้มันก็สูงมากๆเด็กๆไม่น่าจะปีนออกไปได้แถมระหว่างที่เธอกำลังพูดคุยโทรศัพท์หากมีใครเดินเข้าออกมาลักพาตัวเด็กไปก็ต้องเดินผ่านจุดที่เธออยู่เพราะทางเข้าออกสวนหลังบ้านมันมีเพียงแค่ทางเดียวเท่านั้นรีบ้าผู้เป็นแม่เธอก็ตะโกนเรียกชื่อเจสสิก้าลูกสาวตัวเองอยู่สักพักใหญ่แต่เมื่อสังเกตดีๆแล้วก็เห็นว่าเด็กทั้งสี่คนที่เหลืออยู่กำลังยืนมุงและชี้นิ้วไปตรงบริเวณพื้นเธอจึงรีบวิ่งไปสำรวจดูครับและก็พบกับหลุมขนาดเล็กๆหลุมหนึ่งซึ่งหลุมอันนี้เคยถูกขุดเอาไว้เพื่อใช้สำหรับหาน้ำบาดาลมันมีขนาดความกว้างเพียงแค่ประมาณยี่สิบเซนติเมตรเท่านั้นหลังจากนั้นผู้เป็นแม่ก็ลองก้มดูเข้าไปในหลุมก็ต้องตกใจสุดขีดเมื่อพบว่าเจสสิก้าลูกน้อยวัยสิบแปดเดือนของเธอนอนขดอยู่ในหลุมอันนี้จริงๆเธอพยายามนอนแนบลงกับพื้นเอามือล้วงเข้าไปอย่างสุดความสามารถเพื่อจะช่วยลูกของตัวเองขึ้นมาแต่มันก็ไกลเกินที่เธอจะเอื้อมถึงรีบ้าจึงตัดสินใจวิ่งกลับเข้าไปในบ้านโทรศัพท์ไปหาตำรวจเพื่อขอความช่วยเหลือทันทีเวลาเพียงแค่สามนาทีหลังจากนั้นตำรวจก็เดินทางมาถึงจุดเกิดเหตุทางพี่สาวเจ้าของบ้านได้เล่าให้ทางตำรวจฟังว่าก่อนหน้านี้เขาเคยมีการเอาแผ่นเหล็กมาปิดปากหลุมนี้เอาไว้แล้วจึงไม่ได้กังวลอะไรและปล่อยให้เด็กๆมาวิ่งเล่นกันอยู่เป็นประจำแต่ในวันที่เกิดเหตุเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแผ่นเหล็กอันนี้มันหายไปอยู่ที่ไหนทางตำรวจก็พยายามส่องไฟฉายลงไปในหลุมส่งเสียงเรียกเจสสิก้ากันยกใหญ่เพื่อจะลองเช็คคร่าวๆดูว่าในตอนนี้อาการของหนูน้อยเป็นอย่างไรบ้างพวกเขาตะโกนเรียกอยู่นานนับนาทีจนสุดท้ายก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังสวนขึ้นมาจากการสำรวจเบื้องต้นทางตำรวจพอจะประเมินได้ว่าหลุมอันนี้น่าจะมีความลึกอยู่ที่เจ็ดเมตรหรือเทียบเท่าก็ประมาณพอๆกับความสูงของบ้านสองชั้นเลยทีเดียวครับจากการประเมินของทางตำรวจพบว่าในตอนนี้ตัวหนูน้อยเจสสิก้ากำลังถลายลงลึกไปเรื่อยๆครับทำให้ภารกิจการช่วยเหลือต้องรีบลงมือให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะถ้าหากว่าปล่อยให้เธอตกลึกไปถึงก้นหลุมการช่วยเหลือก็จะยากเข้าไปใหญ่สถานการณ์หน้างานในตอนนั้นเพื่อนบ้านก็ต่างมามุงดูเหตุการณ์กันอย่างใจจดใจจ่อแถมสื่อสำนักข่าวก็เข้าสู่พื้นที่เพื่อมาเก็บภาพติดตามภารกิจการช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดทำให้เพียงแค่ไม่นานเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ได้กลายเป็นข่าวใหญ่โตที่ชาวบ้านรับรู้กันไปทั่วทั้งเมืองทันทีครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงวินาทีการช่วยเหลือชีวิตหนูน้อยเจสสิก้าทางผมก็จะขอพาทุกคนแวะไปรับรู้ถึงเหตุการณ์ในลักษณะที่คล้ายกันที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ครับเพื่อทุกคนได้เข้าใจถึงบริบทมุมมองของทั้งฝั่งผู้คนที่ติดอยู่ในหลุมและทางฝั่งของเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยว่าการที่จะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งขึ้นมาจากหลุมในลักษณะแบบนี้มันยากลำบากขนาดไหนเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเด็กชายชาวอิตาลีวัยหกขวบคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอันเฟรโด รัมปีโดยปกติแล้วทุกวันหนูน้อยคนนี้ก็จะวิ่งเล่นกับเพื่อนๆตามประสาเด็กๆในหมู่บ้านทุกวันแต่ตกเย็นวันนั้นเขากลับหายตัวไปทำให้พ่อแม่เป็นห่วงอย่างมากจนต้องเข้าแจ้งความกับทางตำรวจเพื่อให้ช่วยกันออกตามหาเมื่อทราบเรื่องทางตำรวจก็ไม่รอช้ารีบออกตามหากันไปวุ่นทั้งเมืองทันทีจนสองชั่วโมงต่อมาสุนัขดมกลิ่นก็มาหยุดอยู่ตรงบริเวณปากหลุมอันหนึ่งที่เมื่อส่องไฟลงไปแล้วก็พบว่าเด็กชายติดอยู่ข้างในปากหลุมอันนี้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสามสิบเซนติเมตรและตัวของอันเฟรโดก็อยู่ลึกลงไปถึงสามสิบหกเมตรหรือลองจินตนาการดูนะครับว่าความลึกของมันเทียบเท่ากับความสูงของตึกเก้าชั้นทีมกู้ภัยได้รีบนำเครื่องขุดเจาะเปิดหน้าดินมาเจาะบริเวณใกล้กับปากหลุมเจาะขนานลงไปข้างๆเพื่อจะส่งคนลงไปและค่อยเปลี่ยนเป็นเจาะแนวราบไปยังอีกหลุมที่เด็กชายติดอยู่เพื่อจะช่วยเหลือพาเขาขึ้นมาแต่กลายเป็นว่าเมื่อทีมกู้ภัยลงมือขุดเจาะลงไปเพียงแค่ไม่กี่เมตรตัวหนูน้อยอันเฟรโดก็ถลายตกลึกไปเรื่อยๆครับเนื่องจากแรงสั่นสะเทือนของเครื่องขุดเจาะทำให้การขุดเจาะต้องถูกยุติเอาไว้เพราะถ้าหากยังฝืนกันต่อไปตัวหนูน้อยก็อาจจะตกลึกลงไปมากขึ้นและอาจจะได้รับการเสียดสีตามร่างกายจนได้รับบาดเจ็บเข้าในระหว่างที่ทีมกู้ภัยกำลังประชุมเพื่อคิดหาวิธีกันใหม่ว่าจะทำอย่างไรดีให้หนูน้อยอันเฟรโดได้รับอันตรายน้อยที่สุดช่วงเวลานั้นสื่อผู้คนประชาชนในบริเวณนั้นก็ต่างมามุงติดตามสถานการณ์กันอย่างล้นหลามมันบานปลายไปถึงขั้นที่ซันโตร เปตินีประธานาธิบดีของอิตาลีในตอนนั้นได้เดินทางมายังจุดเกิดเหตุเพื่อคอยดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ร่วมการประชุมหาทางออกด้วยตัวเองเลยทีเดียวเจ้าหน้าที่ได้ตัดสินใจส่งอุปกรณ์สื่อสารลงไปในหลุมเพื่อให้อันเฟรโดติดต่อสื่อสารกับพ่อแม่ให้คนในครอบครัวคอยพูดสะกิดให้กำลังใจเขาให้ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายหลังจากที่ประชุมหารือกันอยู่สักพักใหญ่พวกเขาก็ได้ข้อสรุปกันว่าจะให้เจ้าหน้าที่ที่มีขนาดตัวเล็กมากที่สุดเพียงพอที่จะสามารถใช้เชือกสลิงหย่อนตัวเขาเข้าไปในหลุมเพื่อลงไปช่วยหนูน้อยกลับขึ้นมาซึ่งก็ดูเหมือนว่าวิธีการนี้ของพวกเขามันได้ผลครับเนื่องจากเจ้าหน้าที่คนนี้เขาสามารถหย่อนตัวเองลงลึกไปยังจุดที่หนูน้อยติดอยู่เพื่อใช้เชือกคล้องกับตัวหนูน้อยและจะดึงกลับขึ้นมาข้างบนแต่กลายเป็นว่าไม่ว่าจะพยายามออกแรงดึงมากแค่ไหนพยายามหาเหลี่ยมหามุมกันอยู่นานนับหลายชั่วโมงก็ไม่สามารถช่วยเหลือขึ้นมาได้อยู่ดีเพราะขนาดตัวของหนูน้อยกับขนาดของหลุมค่อนข้างจะฟิตพอดีกันทำให้วิธีการช่วยเหลือนี้ก็ถูกยกเลิกไป หลังจากนั้นทีมกู้ภัยก็พยายามประชุมคิดหาวิธีหาทางออกลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆครับจนเวลาผ่านไปหนึ่งวันก็แล้วสองวันก็แล้วลากยาวจนเข้าสู่วันที่สามก็ยังไม่สามารถหาทางพาหนูน้อยกลับขึ้นมาได้อยู่ดีซึ่งสภาพร่างกายของอันเฟรโดในตอนนี้ก็เริ่มไม่สู้ดีเท่าไหร่นักเพราะเดิมทีตัวเขาก็มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับหัวใจอยู่แล้วเสียงพูดของเขาที่พูดผ่านไมโครโฟนขึ้นมาก็เริ่มแผ่วเบาลงไปอย่างเห็นได้ชัดสุดท้ายเมื่อส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบสภาพร่างกายของเขาก็ได้พบว่าสัญญาณชีพจรของหนูน้อยอันเฟรโดได้ดับสนิทลงไปแล้วทำให้ภารกิจการช่วยเหลือชีวิตในครั้งนี้ก็ได้เปลี่ยนกลายเป็นภารกิจเก็บกู้ร่างกายไปในทันทีแถมกว่าที่เจ้าหน้าที่จะสามารถนำร่างกายของหนูน้อยกลับขึ้นมาเพื่อให้ทางครอบครัวไปประกอบพิธีกรรมตามศาสนาต่อพวกเขาก็ต้องทำงานกันอย่างทรหดติดต่อกันเป็นเวลานานนับเดือนเลยทีเดียวครับ เอาละครับหลังจากที่ทุกคนได้รู้กันไปแล้วว่าเหตุการณ์ในลักษณะนี้มันอันตรายขนาดไหนเราตัดสลับกลับมาที่เหตุการณ์ของเจสสิก้าหนูน้อยวัยสิบแปดเดือนที่ติดอยู่ในหลุมสนามหญ้าหลังบ้านกันต่อหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสภาพหน้างานและประชุมคิดหาวิธีกันอยู่สักพักใหญ่พวกเขาก็ได้ข้อสรุปกันว่าจะใช้วิธีการเจาะเปิดปากหลุมห่างจากปากหลุมเดิมไปประมาณสองเมตรเพื่อส่งเจ้าหน้าที่ลงไปและเมื่อถึงตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นเจาะแนวราบไปหาอีกหลุมหนึ่งเพื่อรับพาตัวหนูน้อยกลับขึ้นมาซึ่งเมื่อเจ้าหน้าที่ลงมือเจาะเสียงกรีดร้องตกใจของหนูน้อยก็ดังลอยออกมาจากใต้พื้นดินทันทีและดูเหมือนว่าตัวเธอก็ค่อยๆทยอยไหลลึกลงไปเรื่อยๆเพราะแรงสั่นสะเทือนของเครื่องเจาะด้วยเช่นกันแต่โชคดีที่รูปร่างลักษณะของหลุมอันนี้เมื่อยิ่งลึกลงไปก็ยิ่งแคบลงแคบลงคล้ายๆเหมือนเป็นรูปทรงกรวยทำให้ตัวเธอก็ถลายตกลงไปได้ไม่ไกลก็ติดแงะไม่สามารถตกลึกไปได้มากกว่านี้อีกแล้วในตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็มีการหยุดเจาะเป็นช่วงๆครับเพื่อส่งทีมแพทย์เข้ามาคอยตรวจเช็คสภาพร่างกายของเจสสิก้าว่าเธอยังตอบสนองอยู่ไหมมีอะไรที่เสี่ยงอันตรายต่อเธอหรือเปล่าแต่เนื่องจากหนูน้อยเองก็มีวัยเพียงแค่สิบแปดเดือนเท่านั้นครับก็ไม่สามารถสื่อสารอะไรกับเจ้าหน้าที่ข้างบนได้เอาแต่ส่งเสียงร้องไห้ออกมาตามภาษาเด็กๆหลายชั่วโมงต่อมาระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังขุดลึกลงไปเสียงร้องไห้ของเจสสิก้าก็ค่อยๆแผ่วลงและเงียบหายไปในที่สุดเจ้าหน้าที่กู้ภัยและพ่อแม่ของเธอก็ต่างกลั้นหายใจด้วยความกังวลพวกเขากลัวว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดมันจะกำลังเกิดขึ้นทีมกู้ภัยจึงจำเป็นจะต้องหยุดการเจาะรีบส่งทีมแพทย์เข้าสู่พื้นที่ให้ส่องไฟฉายลงไปตรวจสอบสภาพร่างกายของเธอทันทีซึ่งก็ได้พบว่าหนูน้อยเจสสิก้าเพียงแค่เพลียจนเผลอหลับไปเท่านั้นเพราะร่างกายของเธอก็ยังคงขยับตามจังหวะการหายใจเข้าออกอย่างเห็นได้ชัดซึ่งแม้ว่าในตอนนี้แม้หนูน้อยจะดูปลอดภัยอยู่ก็จริงแต่ทีมกู้ภัยก็ต้องเร่งมือกันอย่างสุดความสามารถเพราะพวกเขาก็ต่างรู้ดีว่ายิ่งปล่อยให้เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ลมหายใจของเจสสิก้าก็จะนับถอยหลังลงไปด้วยเช่นกัน จนสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็สามารถขุดหลุมขนาดกว้าง เจ็ดสิบ เซนติเมตร ลึกลงไปถึง เก้า เมตรตามแผนที่วางเอาไว้ได้สำเร็จ เพื่อจะเจาะเชื่อมไปยังอีกหลุมหนึ่ง รับตัวหนูน้อยจากด้านล่างอีกทีหนึ่งครับ เพราะเกรงว่าหากเจาะในระดับความลึกที่หนูน้อยติดอยู่ ก็อาจจะมีโอกาสพลาดที่หัวเจาะไปโดนเข้ากับตัวเจสสิก้า และทำให้เธอได้รับบาดเจ็บ ในตอนนี้ภารกิจการช่วยเหลือไม่เพียงแค่เป็นข่าวที่โด่งดังไปทั่วรัฐเท็กซัสเท่านั้น แต่มันได้กลายเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศ เพราะทางสื่อยักษ์อย่าง ซี เอ็น เอ็น ได้เข้ามาถ่ายทอดสด เกาะติดสถานการณ์อยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้ผู้คนในประเทศก็ต่างพากันใจจดใจจ่อ ลุ้นหวังให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ขอให้ทีมกู้ภัยสามารถช่วยเหลือชีวิตหนูน้อยกลับขึ้นมาให้ได้ ซึ่งในตอนนี้ภารกิจก็ได้ดำเนินไปยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงติดต่อกันเข้าไปแล้ว ทีมแพทย์จึงต้องดำเนินการต่อสายออกซิเจนลงไปในหลุม เพื่อให้หนูน้อยมีอากาศหายใจ ไม่หมดสติไปเสียก่อน และในตอนนี้ทางด้านทีมกู้ภัยก็เริ่มลงมือเปลี่ยนจากการเจาะแนวดิ่ง กลายเป็นแนวราบ เพื่อจะไปรับตัวหนูน้อยกลับขึ้นมาแล้วล่ะครับ เรียกได้ว่าอีกเพียงแค่ไม่กี่อึดใจ ภารกิจในครั้งนี้ก็จะจบลง แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ง่ายดายเสมอไปครับ เพราะเครื่องมือขุดเจาะที่พวกเขากำลังใช้กันอยู่นั้น มันได้ถูกสร้างออกแบบเพื่อใช้สำหรับงานเจาะลงไปในแนวดิ่งเท่านั้น แต่เมื่อเจ้าหน้าที่มาประยุกต์ดัดแปลง เจาะในแนวแกนราบแบบที่กำลังทำอยู่ มันก็เป็นอะไรที่ทุลักทุเลยากลำบาก ใช้เวลาในการขุดเจาะนานมากๆ กว่าจะเจาะลึกเข้าไปได้แต่ละเมตร ทางพ่อแม่ของเจสสิก้าทั้งคู่ก็ยืนเฝ้ารอการกลับมาของลูกสาวตัวเองอย่างมีความหวัง ไม่หนีไปไหนตลอดจนไม่หลับไม่นอน ส่วนทางด้านประชาชนภายในประเทศแม้รู้ว่าพวกเขาเองจะไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้ แต่ทุกคนก็พยายามช่วยกันส่งกำลังใจส่งดอกไม้ ส่งข้อความบริจาคเงินให้กับครอบครัวนี้กันยกใหญ่ ซึ่งในตอนนี้ภารกิจการช่วยเหลือก็ได้ดำเนินเข้าสู่ชั่วโมงที่ สี่สิบแปด จากการประเมินของทีมแพทย์ก็ได้ออกคำสั่ง ให้ทีมกู้ภัยห้ามส่งน้ำ ส่งอาหารลงไปให้หนูน้อยเจสสิก้าอีกเด็ดขาด เพราะตอนนี้ไม่รู้ว่าสภาพร่างกายของเธอได้รับบาดเจ็บขนาดไหน อวัยวะภายในยังปกติอยู่ไหม หากกินอาหารเข้าไป ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่ทำให้อาการแย่ลงกว่าเดิม และนั่นก็เท่ากับว่าเวลาของภารกิจในครั้งนี้ได้เริ่มนับถอยหลังลงแล้ว ทางเดียวที่จะสามารถทำให้หนูน้อยเจสสิก้ารอดชีวิตได้ คือเจ้าหน้าที่ทีมขุดเจาะต้องเร่งมือให้ไวที่สุด ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปครับ และแล้วภารกิจก็ได้ดำเนินเข้าสู่ชั่วโมงที่ ห้าสิบแปด นายโรเบิร์ตโอโดเนล เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่อาสาเสี่ยงชีวิตลงไปในหลุม ก็ถูกดึงตัวกลับขึ้นมาข้างบน พร้อมกับร่างกายของหนูน้อยเจสสิก้าในอ้อมแขนของเขา สภาพของเธอในตอนนั้นมันเต็มไปด้วยสายอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ พันระโยงระยางเต็มไปหมด ตามเนื้อตัวของเธอก็มีร่องรอยบาดแผลมากมาย บรรยากาศในตอนนั้นแม้จะมีผู้คนยืนมุงอยู่นับร้อยชีวิตก็จริง แต่ทุกคนก็เงียบสงัด ไม่ส่งเสียงอะไรออกมา เพราะต่างลุ้นกันอยู่ว่าเจสสิก้าเธอเป็นอะไรไหม เธอปลอดภัยดีหรือเปล่า ซึ่งบรรยากาศความตึงเครียดในวินาทีนั้น ก็ได้สิ้นสุดลง เปลี่ยนเป็นเสียงโห่ร้องดีใจ กอดคอปรบมือฉลองกันยกใหญ่ เมื่อทีมกู้ภัยได้ประกาศให้ทุกคนทราบพร้อมกันว่า การต่อสู้ของหนูน้อยเจสสิก้าได้จบลงแล้ว เธอปลอดภัยดี ก่อนจะรีบส่งตัวหนูน้อยไปยังโรงพยาบาล เพื่อเข้ารับการรักษาต่อไป เพราะบริเวณแขนขาของเธอ ก็เป็นแผลที่เกิดจากการถูกกดทับมาหลายชั่วโมง และมันก็เริ่มมีอาการอักเสบติดเชื้อ ทำให้แพทย์ต้องรีบรักษาด้วยการผ่าตัดปลูกถ่ายเนื้อเยื่อให้เธอโดยด่วน ก่อนที่ทุกอย่างจะบานปลายไปมากกว่านี้ ซึ่งตัวหนูน้อยต้องเข้ารับการผ่าตัดติดต่อกันถึง สิบห้า ครั้ง และต้องพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาล อยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด เป็นเวลานานนับปีเลยแหละครับ กว่าที่เธอจะสามารถกลับออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้งหนึ่ง หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาสื่อสำนักข่าวต่างๆก็ตามติด ถ่ายทอดสดการใช้ชีวิตของเจสสิก้าออกสื่ออยู่ตลอด ไม่ว่าเธอจะไปไหน เข้าบ้านออกบ้านเมื่อไหร่ กลายเป็นว่าครอบครัวของเธอ โด่งดังกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ โดยที่ไม่ทันตั้งตัว แค่นั้นยังไม่พอจำนวนเงินบริจาคจากประชาชนทั่วประเทศ ที่ทยอยบริจาคกันเข้ามาให้กับครอบครัวนี้ มันก็มากซะจนชนิดที่ว่าทำให้ลูอิสและรีบาสองสามีภรรยาคู่นี้ ไม่จำเป็นจะต้องไปวิ่งเต้นหางานกันจนหามรุ่งหามค่ำ เขาก็สามารถมีเงินส่งเสียเลี้ยงดูเจสสิก้าให้เรียนจบได้อย่างสบายเลยแหละครับ แถมตัวลูอิสเองนะครับก็ได้แบ่งเงินจากส่วนนี้มาซื้อรถซื้อบ้าน ต่อยอดเปิดธุรกิจให้เช่ารถแทรกเตอร์เป็นของตัวเองอีกด้วยครับ ส่วนเจสสิก้าสาวน้อยปาฏิหาริย์ที่สามารถรอดชีวิตจากการติดหลุมนาน ห้าสิบแปด ชั่วโมง ก็ได้กลายเป็นคนดังถูกเชิญไปออกรายการทีวีต่างๆ คิวยาวเป็นหางว่าวไปโดยปริยาย ถึงขั้นที่เธอได้เข้าพบถ่ายรูปคู่กับประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชเลยทีเดียว ในตอนนั้นเวลาครอบครัวของพวกเขาจะใช้ชีวิต เดินไปไหนมาไหนในเมือง ก็มีแต่คนวิ่งเข้ามาขอถ่ายรูป พูดจาทักทายอยู่ตลอด ในช่วงแรกครอบครัวของพวกเขาก็รู้สึกยินดีครับที่เดินไปไหนก็มีแต่คนรักคนสนใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนับปีเข้า พวกเขากลับรู้สึกว่าความเป็นส่วนตัวในชีวิตของพวกเขา มันไม่หลงเหลืออยู่เลยครับ ซึ่งในวันวันหนึ่งทางครอบครัวต้องรับสายโทรศัพท์ที่โทรมาให้กำลังใจ ไม่ต่ำกว่า สองร้อย สาย แถมยังมีจดหมายส่งมาอวยพร กองสูงเนินเป็นภูเขา การใช้ชีวิตท่ามกลางสายตาประชาชนก็ผ่านไปเป็นเวลา สอง ปี จนสุดท้ายลูอิสและรีบาสามีภรรยาคู่นี้ก็ตัดสินใจแยกทางกัน โดยมีเหตุผลที่ลือกันมาว่าพวกเขารู้สึกอึดอัดมากๆ กับการใช้ชีวิตที่จะทำอะไรจะไปไหนมาไหน ก็มักจะโดนคนวิพากษ์วิจารณ์ ติดตามพวกเขาไปซะทุกอย่าง จนชีวิตไม่เหลือความเป็นส่วนตัว มันส่งผลกระทบทำให้พวกเขาทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ พวกเขารู้สึกเหนื่อยที่ต้องรักษาภาพลักษณ์ ทำตามความหวังของผู้คนในสังคมจนไม่ได้เป็นตัวเอง ทั้งๆที่พวกเขาเองก็อยากจะเป็นเพียงแค่คนธรรมดาทั่วไป ไม่ได้ต้องการให้ใครมาสนใจ แต่ความวุ่นวายในชีวิตมันยังไม่จบลงเท่านั้นแม้ว่าพวกเขาจะพยายามใช้ชีวิตแบบเงียบๆ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แต่ช่วงเวลาต่อมาเรื่องราวชีวิตของหนูน้อยเจสสิก้า ก็ถูกจับไปสร้างเป็นภาพยนตร์เป็นสารคดีอีกมากมาย นั่นจึงทำให้พวกเขายังคงเป็นที่จับตามองของผู้คนในสังคมกันต่อไป ซึ่งไม่เพียงแค่ครอบครัวนี้เท่านั้นที่เจอกับปัญหาเหล่านี้นายโรเบิร์ตเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่พาเจสสิก้าขึ้นมาจากหลุมเขาก็กลายเป็นฮีโร่คนดังเป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วประเทศไปด้วยเช่นกันทำให้จากพนักงานกู้ภัยธรรมดาเขาก็ได้ถูกยกย่องให้กลายเป็นบุคคลตัวอย่างถูกตามติดทุกฝีก้าวจนการใช้ชีวิตของเขาเริ่มยากลำบากขึ้นไปทุกวันสุดท้ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หรือเป็นเวลา แปด ปีหลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่โรเบิร์ตฮีโร่ของทุกคนก็ตัดสินใจลาจากโลกนี้ไปอย่างสงบภายในบ้านของตัวเองซึ่งครอบครัวของเขาทุกคนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าตั้งแต่ที่เหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นชีวิตของโรเบิร์ตก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเขาไม่เคยได้ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปจะทำอะไรไปไหนมาไหนก็มีแต่คนคอยมาสนใจจนเขารู้สึกอึดอัดสูญเสียความเป็นตัวเองสิ่งเหล่านี้เมื่อมันสะสมเข้าไปเข้าไปนานวันเข้าสุดท้ายเขาก็ป่วยเป็นโรคทางจิต พี ที เอส ดี ทำให้สภาพจิตใจของเขาดิ่งลงไปทุกวันทุกวันจนมันก็กลายเป็นเรื่องที่ทำให้ชีวิตของฮีโร่คนหนึ่งที่คอยเสี่ยงชีวิตช่วยเหลือคนอื่นมาโดยตลอดต้องจบลงอย่างโศกเศร้าไปในที่สุดครับส่วนทางด้านหนูน้อยเจสสิก้าเมื่อเธอเติบโตขึ้นทุกครั้งที่ไปสัมภาษณ์ออกสื่อเธอก็มักจะพูดอยู่เสมอว่าทุกครั้งที่เห็นแผลเป็นบนหน้าผากของตัวเองที่เธอได้มาจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นแม้ว่ามันจะเป็นตำหนิเป็นสิ่งที่ทำให้เธอเสียโฉมดูสวยน้อยลงแต่เธอกลับรู้สึกว่าบาดแผลเหล่านี้มันเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจเป็นสิ่งที่ทำให้เธอระลึกได้เสมอว่าการมีชีวิตอยู่มันช่างมีคุณค่ามากแค่ไหนและเธอก็สามารถมีทุกวันนี้ได้เพราะโอกาสและการช่วยเหลือของผู้คนมากมายทั่วประเทศซึ่งเธอก็รู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งกับน้ำใจเหล่านี้มากๆสุดท้ายเมื่อวันเวลาผ่านไปจนเธอเติบโตมีอายุครบ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์เธอก็ได้แต่งงานสร้างครอบครัวมีลูกใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและเธอก็ได้รับสิทธิ์เข้าถึงเงินกองทุนก้อนโตที่ผู้คนภายในประเทศเคยช่วยกันบริจาคให้เธอจากตอนเกิดเหตุครั้งนั้นอีกด้วยครับ สำหรับเหตุการณ์ที่นำมาฝากทุกคนในสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้ครับเป็นอีกหนึ่งในเหตุการณ์ที่สะท้อนให้เห็นได้ชัดนะครับว่าบางสถานที่ที่พวกเราประเมินแล้วว่ามันไม่ได้มีอะไรอันตรายไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรแต่สำหรับน้องๆหนูๆเด็กเล็กที่ยังไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับบางครั้งสถานที่เหล่านั้นอาจจะเต็มไปด้วยภัยอันตรายจนถึงขั้นชีวิตเลยก็ว่าได้อย่างที่เรามักจะเห็นข่าวกันในทีวีบ่อยๆใช่ไหมครับว่าบางครั้งพ่อแม่ก็เผลอลืมปล่อยให้ลูกๆวิ่งออกมานอกถนนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุรถชนหรือไม่เวลาไปเที่ยวตามทะเลตามแหล่งน้ำต่างๆนะครับเพียงแค่ละสายตาแป๊บเดียวน้องๆก็อาจจะเกิดการจมน้ำจนถึงขั้นสูญเสียเลยก็เป็นได้ครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับใครที่มี ลูกๆมีเด็กเล็กอยู่ดูแลความปลอดภัยกันด้วยเพื่อไม่ให้เรื่องน่าเศร้าแบบนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของพวกเราครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับหากทางผมหยิบยกมาเล่าตกหล่นหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับหากชอบคลิปของผมก็สามารถช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องของผมเอาไว้ได้ครับเพื่อที่จะไม่พลาดเนื้อหาเรื่องราวตอนต่อไปหรือสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจใต้คลิปนี้และส่งแรงใจแรงเชียร์กันเข้ามาได้เลยครับสำหรับวันนี้ยังไงทางผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ